แม่ค้างาม
แม่ค้างาม
สมชื่อเมืองเหล่างาม แม่ค้าเฮ็ดเองบ่นี่ สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ขายจั่งใด
สามหน่วย 10
เคิ่งหน่วย
เคิ่งหน่วยก็ 10 พัน
ข้าวปุ้นนำ น้ำพร้อม โอ้ แม่ค้า เป็นแม่ค้าที่มีน้ำยา แม่นแล้ว หลานหรือลูก น้ำจนเหี่ยแล้วอยากหัวหลาย ลูกบ่ ลูกเลยครับ ลูกแล้ว แม่ค้า แม่ค้าแม่ลูกอ่อน
เคยอยู่บ้านนา ใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพัน ช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทอง บ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทุ่งท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวัง ฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจน คิดถึงคนที่เคยเคียงคู่ จดจำมุ่งมอน คิดถึงคนและคนอุ้มสู่ แม้นว่าผลบุญช่วยยู สมตรูได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือคนซา น้องเป็นดอกฟ้าราตรี ท่ามกลางแสงสี บ่มีดอกสายแหนแห่ อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์ คิดฮอดพ่อแม่ นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวัง บ่ยอมเสียศูนย์ ฮูปทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม ให้คืนบ้านนอ อ้ายบอกจะคอยตาคม หวนคืนไปนั่งตากลม ชมวิวกับอ้ายบ่าวบ้านนา
มุ่นแอบแงบครับ บักฮุ่งใหญ่ เนื้อหนาแฮงเด้อครับ แต่ว่ากว่าผมสิฮอดบ้านครับ มันเละ ผมบ่ได้ปาดกินนะครับ เลยบ่ฮู้ว่าหวานบ่ ในเด้อใน ผู้ใดอยากได้ในคอมเมนต์เลยครับ ผู้ใดอยากได้ใน บ่หลายเด้อ บ่หลาย บ่เกิน 300 ในดอก สองหน่วยนี่ แต่ว่าเนื้อหนาแฮงครับ หน่วยใหญ่ประมาณนี้แหละ 6-7 โลครับ บักฮุ่งเด้อ บักฮุ่ง แจ้งข่าว มุ่นอุ้ยปุ้ย มากับบ่าวนายคือเก่าครับ บักพร้าวนาไช ถ้าปิ้งไก่ก็คือนาโป่ง เหล้าขาวแซ่บเมืองคง และรำวงที่สาละวัน สาละวัน เตี้ยลง เตี้ยลง ซื่อหยังล่ะเจ้า
ต้า
ซื่อต้า สาวต้า ขายไข่หงส์ มีไข่หยังแน่ล่ะ ไข่เหี้ยมีบ่ มีไข่เหี้ยอยู่บ่ มีแต่ไข่หงส์เด้อ ไข่เหี้ยบ่มี ถ่ายผู้สาวกัน ขายเบิดมื้อบ่ล่ะ
โดย
ข้าวปุ้นนำ น้ำพร้อม โอ้ แม่ค้า เป็นแม่ค้าที่มีน้ำยา แม่นแล้ว <laughs> พี่น้องสาละวัน รำวงเตี้ยลงสาละวัน เพิ่นมาซื้อเครื่องครับ เครื่องรถ คนเครื่องรถ
แม่นครับ
รวมเครื่องล้น อยู่บ้านใด อยู่บ้านใด
บ้านหนองตม
บ้านหนองตม
แม่น
อันนี้เมืองหยัง
เมืองสาละวัน
สาละวัน
เออ บ่แม่น เมืองเหล่างาม แขวงสาละวัน
ว่าซั่น
เออ
โอ้ เสียงหัว <laughs> ว่าซั่น เพิ่นกำลังสิเมือเด้อครับ
กำลังสิเมือ สิมาคืนน้ำไปเก็บ
แล้วแล้วว่า แล้วแล้วว่าเขา
แล้ว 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 แล้ว
ขายได้เงินหลายบ่
โอ้ย
ได้ตื้อหนึ่ง <laughs> พากันมาเที่ยวครับ โอ้ย ทางในแฮงคักๆ
ทางในแฮงหลาย มีแต่เด็ก
เอา เดินทางปลอดภัยอ้าย บรรยากาศบ้านเพิ่นช่วงเที่ยงๆ ฮ้อนคือกันกับบ้านเฮา เปิดหม้อออกแฮงฮ้อนว่าซั่น ไข่หยังบ่ของเราเต็มเลย ทรงเครื่อง
แม่น ไข่ทรงเครื่อง
โอ้ เฮ็ดเองบ่นี่
แม่น เฮ็ดเอง
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ขายจังใด
สามหน่วย 10
เครื่องหน่วย
เครื่องหน่วยก็ 10 พัน
สามหน่วย 10 ไข่ น้ำมะพร้าวเจ้าก็ขายบ่
ขาย
ตลาดเหล่างามครับ แม่ค้างาม กำลังจกอยู่พุ้น จกน้ำก้อนน้ำมะพร้าว 10 พัน ไข่มานำเด้อเครื่องหน่วย โอ้ ขายเสย 7,000 แล้ววะ เว้าเล่น เอามามันครบเซ็ต ขายจังใด
สามหน่วย 10 เจ็ดหน่วย 20 เอา 20 พันเลยเนาะ
มันหลายโพด สามหน่วย 10 ซะ กับน้ำมะพร้าว กินใส่กันนี่ ขายหลายปีแล้วบ่แม่ค้า
บ่ หากะขายได้ปีหนึ่ง
หากะได้ปีหนึ่งเด้อครับ ตลาดเหล่างาม ฝากอุดหนุนน้องเพิ่นแหน่ บ่ฮู้มันชื่อหยังมื้อนี้ จะชื่อหยังแม่ค้า
ชื่อแตง
สาวแตง แตงคนงาม แซ่บอยู่บ่ล่ะน้ำมะพร้าวเจ้า มะพร้าววัฒนาใส่อยู่บ่
บ่แซ่บปานใดน้ำมะพร้าว
โอ้ หวานจ่วยๆ สงสัยเราเติมน้ำตาลเข้าไปอีก มีอันขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเพิ่นเลยครับ โอ้ย ปลาแดก ของแท้อีหลีตัวนี้ คักแท้แม่ ขายไหนปลาแดก บ่ายข้าวได้อยู่บ่ ได้เสย ผมมีโอกาสมาครั้งแรกนะครับ ขออนุญาตเช็คอินที่ตลาดเบิดมื้อเบิดเว็น เท่าค่ำเท่ามืดครับ บ้านเมืองเหล่างาม เมืองเหล่างาม แขวงสาละวัน ธุรกิจการเกษตรครับ แม่ค้าขายหัวสิงไค ขายผักกะหล่ำที่ไม่มีเม็ด ผักกระจ้อนที่เหี่ยวๆ มันคือบ่ซื่นปานใดแม่ค้า
มันโศกมันเศร้า มันบ่ได้ขาย มันก็เลยเศร้า
ขายเบิดมื้อบ่
แม่น
ขายเบิดมื้อฮอดค่ำเด้อครับ ธุรกิจการเกษตรบ้านเพิ่นเด้อครับ บักนาวหวาน โอ้ย ผักกระจ้อน แถมแม่เผิ่งไว้นำ เป็นบึนๆ เลย แกงใส่ปลาครับช่วงนี้ คัก ผักกินกับลาบ กินกับเฝอ พุ้นแม่ค้าใหญ่ด้านหลังนับทึนอยู่พุ้น บรรยากาศบ้านเพิ่นครับ เหล่างาม ปลาแห้ง แห้ง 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 แห้งแท้แห้งว่า ล้นควันบ่ ขายจังใด
โต 150,000
โตละ 150,000
โลหนึ่ง
บ่ ขายโตละ
คันโต 150,000
โลละ 150,000 โลหนึ่งได้หลายปานใด 10 ขีด
10 ขีด
ว่าซั่น <laughs> ปลาแก้วจะได้โลเท่าใดปลาแก้ว
โลหนึ่ง 90
อุ้ย ลมพัดปลาแก้วจะปลิว
90 พัน
90 พัน 9 2 18 18 ลบ 17 เหลือประมาณ 160 บาทครับ เป็นเงินไทย ลมหนาวเริ่มพัดมา แม่ค้าช่วงเที่ยงๆ ครับ เมืองเหล่างาม แขวงสาละวัน ขายกล้วยทอด กล้วยสายพันธุ์หยังคือกำบัดนี้
มันแก้วดิ
โอ้ มันแก้ว มันแก้วทอด อันนั้นไข่หยังแม่ค้า
อันนั้นบ่ ขนมไข่เต่า
ไข่เต่า ไข่คนบ่มีบ่ ถือค้อนแล้ว <laughs> ขายไหนไข่เต่า
ก้อนละพัน ปนกันก็ได้
ป๊าด ขายมันตะล่ำตะรวยเด้อครับ ก้อนละพัน บ้านเฮาขาย 10 ก้อนก็ได้เงินหมื่น กีบบ่
แม่น
เพราะว่ามันก้อนละ 1,000 บาท
1,000 กีบ
เจ้าชื่อว่าจังได
ชื่อว่านางสั้น
นางหยังเกาะ
สั้น
นางสั้น ขายอยู่นี่ตลอดบ่ บ่ไปเฮ็ดงานไทยบ่ บ่ เป็นจังได๋ เคยไปบ่ เคยไปบ่
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่ไปบ่
ตั้งบ่ไปแหละ เพราะว่าทำงานอยู่เวียงจันทน์มาแล้ว
เฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์ กลับมาอยู่เหล่างามก็เลยมาขายเครื่อง พอได้ขายอยู่บ่ คือเงียบๆ
เอ้ย ก็เป็นช่วงคือกัน ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีงาน
ช่วงแลงๆ บ่ คนหลายเนี่ย
แม่นๆ เป็นงวด เอาจักพันอ้าย ห้าบ่
อันซื้อมันซอยเพิ่นนะครับ เอามัน เอามันแท้ๆ เลยนี่ มันทอดอย่างดี บ้านเจ้าเอิ้นว่ามันหยัง มันจื้นบ่
มันแก้ว มันทอด
มันทอดคือกัน เอาเบิด 20 พันโลดไป
เอาเบิด 20 พันเลยเนาะ
โดย ซื้อเพิ่นแล้วก็มาทอดบ่ สูตรเฮาเองอยู่บ่
แม่น สูตรเฮาเอง
ใส่ผงนัวหลายบ่
บ่ บ่ได้ใส่ผงนัว ใส่แต่น้ำตาล
น้ำตาล จะทอดอยู่บ้านมาขายอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ทอดอยู่นี่เด้อครับ ขายเบิดก็เมือเลย เย็นๆ จักหน่อยเนาะบ้านเจ้า มันอยู่เทิงภูเขาบ่ โอ้ย พอแล้ว ให้หลายแท้ แม่เฒ่าลาวมาเลาะหาซื้อเครื่อง ได้หยังแม่เฒ่า
ซื้อให้แน่ลูกเอ้ย
เอามาขายบ่เดี๋ยวนี้ ไม่ว่ามันลูกค้านั่น แม่ค้าคือกันบ่เดี๋ยวนี้ ขายเท่าใด
10,000 ลูก
หวานอยู่บ่
บ่กินอยู่ เอาให้แน่ พ่อแม่ปวดแข้งปวดขานี่ดูจ้า
มา มา ลูกสิซื้อซอย แม่เฒ่าจักปี
โอ้ย
แม่เฒ่าจักปี
17 เออ 10 ปี
โอ้ย บ่ฮู้ดอก
ฮู้ลงละ
ซื้ออันนี้ซอยเพิ่นเด้อครับ เพิ่นมาขาย
10 ปี
10 ปี แม่เฒ่าจักปีก็
รู้แล้วลูก
10 ปี เฮาก็ 10 ปีแล้วครับแม่เฒ่า 10 ปีเท่านั้นบ่
10 15
15 ปี แม่เฒ่า 15 ปีแล้วครับ มันแม่นบ่ คิดอีกเทื่อนึง
เออ
15 ปีเท่านั้นบ่ โอ้ย พ่อก็เป็นสาวน้อยตัวนี้
70 70
เท่าไหร่ก็ 17
70
เออ 70 ก็คือละบาดนี่ โอ้ย นึกว่า 15 ปี ฮะ
70
70 อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ สาธุ จ้า อาหารทะเลครับ บ่ต้องไปฮอดไทยแลนด์ก็มีครับ ลาวขนมาขายอยู่เทิงภูเว้ยครับ ตลาดเหล่างาม แม่ค้าก็งาม บ่ได้งามแต่เหล่างาม คนก็งาม เขาขายโลเท่าใดนี่
โล 130,000
130,000 ประมาณ 200 ปลาหมึก ปิ้งให้นำบ่
บ่
เฮ็ดบาปเขาแล้วก็แฮงท้องอยู่ว่าซั่น <laughs> พอได้ขายอยู่บ่
โดย พอได้
ช่วงใดคนหลายแน่
ช่วงปีใหม่
เช้าหรือแลง ส่วนมากบ้านเฮาขึ้นมาซื้อเครื่อง
เช้ากับแลง
เช้ากับแลง แต่เจ้าก็ขายเบิดมื้อ
แม่น
เพิ่นขายเบิดมื้อ อาหารทะเลเลยครับ สาวเหล่างามครับ เที่ยงๆ แล้วมาเลาะหาซื้อเครื่อง ได้บักไม้ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ เซาแล้วบ่
จบแล้ว
จบแล้ว จบแล้วเฮ็ดจั่งใด เอาผัวบ่
แม่น
<laughs> แม่นเลยบ่ อากาศเย็นๆ จักหน่อยเด้อครับ ตลาดเหล่างาม ช่วงเที่ยงๆ บักไม้หลายเด้อครับ มาโลดมาซื้อนำลาว ลาวบ่ได้แจกเด้อ บักลำไยก็มี ลำไย แอปเปิ้ล ส้ม หมากนัด หมากม่วง
รีวิวหาให้
หลายอย่าง แม่ค้างาม
แม่ค้างาม
สมชื่อเมืองเหล่างาม แม่ค้าก็งาม
ไอ้คนมาได้
ขายดีบ่ ขายดีบ่
พอได้ขายอยู่จ้ะ
พอได้ขาย
แม่น
จะชื่อว่าจังได
ชื่อเกดแก้ว
เกดแก้ว พอได้ขายครับ ตลาดเหล่างาม เพิ่นเอาผักมาสะขาย ผักกาดบ่นั่น ยาวคาศอกนี่ กำเท่าใดอันผักกาด
กำ 5,000
5,000 เรามาวางขาย ขายแต่เช้าพุ้นบ่
อ๋อ มาวันหนึ่งนี่
มาวังหนึ่ง ขายฮอดยามมื้อแลงบ่
แม่น
เราปลูกเองเด้อครับ เบิ่งแก้มเรา จะบ่ได้ทาหยังบ่แก้ม แต่แดดทังข่อยว่า ตลาดเหล่างาม ผักงามๆ ครับ ทั้งพี่ครับ ยายคักยายแน่ แม่ค้าก็เริ่มง่วงเหงาหาวนอน ยายใส่แดดจากซื่นจนเหี่ยว
เอาไปพุ้นแน่ เอาไปบ้านเจ้าแน่ลูกครับ
เด้อครับ สาละวัน ผักสางอ่างหญ้า ของขายการเกษตร เต็ม บักเผ็ด บักพริก บักส้ม บักเขือ บักแตง หลายเด้อครับ มันหันเหี่ยวๆ จักหน่อยมันแดด ซื่นแน่แต่แม่ค้าบ่เหี่ยว พู้น อ้ายเรา มาแต่ปากซองบ่ มาแต่ปากซองครับ บืนเขาขึ้นมาขายทางเมืองเหล่างาม ลูกค้ามีเบิดมื้อว่าซั่น แต่ว่ามาเรื่อยๆ
ย่างมาฮอดที่จะก็มาพ้อข้อยเลยวะ
ขายหอย ขายปลา ขายปลาดุก ขายผำ
อันเนี้ยจะโฆษณา
พ้อลาวอีกคือเก่า
ขายบักถั่วดินเด้ บักถั่ว
เจ้าจื่อข่อยอยู่บ่
จื่ออยู่
สาน เจ้าเคยพ้อข่อยอยู่ไส
พ้ออยู่ซองตะอู
โอ้ย มาไกลแฮง
ขายนั่นน่ะ ข่อยอยู่นี่ ขายบักถั่วดิน
แม่ค้าพุ้นเด้อครับ ไปขายฮอดช่องตะอู มาพ้อลาวอยู่พี้ เหล่างามเมืองสาละวันพี้ บ้านเจ้าอยู่นี่ซะบ่เนี่ย
อยู่พี้ก็อยู่ อยู่พุ้นก็อยู่ เฮือนอยู่พุ้น
โอ้
เฮือนอยู่พี้ก็มี
คนละโคกก็มาพ้อกันคือเก่า ลาวไปขายช่องตะอูเมืองกุสุมาพุ้นเด้อครับ พ้อลาว ลาวก็มาขายอยู่ตลาดเหล่างามนำ ลาวบ่เฮ็ดหยังครับ ชีวิตลาวตื่นขึ้นมามีแต่ขาย ขาย ขาย เอาแต่เงิน จักลาวไปไว้ไสเงิน ไปตะอูขายถั่ว มาเหล่างามขายแตง
ขายผลไม้
ขายผลไม้ ลูกค้าครับ ตะเปาะตะแปะเมืองเหล่างาม เต็มมือ เทิงปลา เทิงบักแตง
ใครสนใจบักถั่วก็โทรมาหาเรา
ถั่วดินก็มีเด้อครับ มีหลายนำ
ถุง 70
ปลาแดก บักเกี้ยง ผักครับ มื้อเช้านี่มันก็ซื่นอยู่ดอก มันเป็นหยังบ่คือบ่ซื่นสวยมา มื้อแลงเดี๋ยวมันสิตื่น นอนเว็น นอนเว็น
มันนอน
แม่ค้าเหล่างาม ว้าย งามสมชื่อเมืองเด้อตะ เมืองเหล่างาม แม่ค้าก็งาม ผักขะแยงเริ่มเป็นดอกเด้อครับ ต้มใส่ปลา ต้มใส่ไก่ หรือว่าสิผัดใส่หมูก็เฮ็ดไป นั่นแล้วยิ้มอยู่ ช่วงเช้าว่าคนหลาย เช้าคนหลายจักหน่อย ตลาดเหล่างาม เดี๋ยวพาไปตามหาคนงาม คนงามบ่อยู่ไสดอก อยู่แถวนี้แหละ บักไม้ครับ ไล่มาตั้งแต่มันพุ้นล่ะ องุ่น บักม่วง แก้วมังกร หอย ครบวงจรครับ ทั้งผักทั้งบักไม้ เที่ยงครับ เที่ยงๆ ตลาดเมืองเหล่างาม สาละวันรำวงครับ แม่ค้าขายเต็มที่ครับ เช้าฮอดค่ำ เที่ยงแลง กบ โตใหญ่ๆ ครับ กบ ปลาแห้ง ปลาแก้ว บักแตง บักพริก กระเทียม หอม แม่ค้า และลูกแม่ค้า หลานหรือลูก น้ำจนเหี่ยแล้วจากหัวหลาย ลูกบ่ ลูกเลยครับ ลูกเรา แม่ค้า แม่ค้าแม่ลูกอ่อน
ซื้อซอยในที่ละบัดนี้ ซอยแม่ลูกอ่อนในที่ละ
ซื้อซอยแม่ลูกอ่อนนะว่าซั่น อากาศเริ่มลมพัดเย็นๆ จักหน่อยเด้อครับ บ้านเพิ่น พอได้เที่ยว พอได้เลาะอยู่ อุ้ย บักพร้าว
บ่แม่น บักผัก
บักผัก บักฟัก บักแฟง แกงใส่ไก่ บักแตง เห็ดนางฟ้า คนนางฟ้า เห็ดกับนางฟ้า คนกับนางฟ้า ลูกค้าแล้วเด้อครับ เกี่ยวข้าวว่าทันแล้วจะได้มื้อนี้นับถุงมือ
ใช่ เก็บกาแฟ
เก็บกาแฟ บ้านเพิ่นก็อาชีพรับจ้างก็เก็บกาแฟ เดี๋ยวนี้เขาให้โลเท่าใด 20,000
2,500
โลละ 2,500
แม่น
วิธีเก็บให้ได้หลายข้อยสิบอก เอาเหอะมันใส่นำ โลละ 2,500
ใส่ก้อนหินที่มันสินะ
ซื้อไปเก็บกาแฟเอง บ่ได้ไปรับจ้าง
พอได้ขายอยู่บ่แม่ค้า
พอได้ขายอยู่ค่ะ
พอได้เล็ม พอได้เล็ม
โดย
มาเลาะเบิ่งเขาว่าตลาดเหล่างามนี่มันมีคนงาม
งามแท้แล้ว ผู้ใส่กุบกับกุบขาดครึ่งหนึ่งก็ยัง
ก็เลยมาพ้อเจ้านี่ล่ะ ตะกี้ก็ว่ามันยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ยืนสอง
ความงาม <laughs> นี่เลยครับ อยู่หลายคนนะ ผู้สาวเหล่างามครับ
ผู้สาวเหล่างาม
รุ่นตะกี้ก็ว่ามันนางสงกรานต์พุ่นล่ะ
เออ นางสงกรานต์
ความงาม
จ้า
แม่นเบิดของเจ้าบ่นี่นี่
แม่นค่ะ
ขายฮอดปลาแดก
ขายฮอดปลาแดก
ป๊าด
ปลาแดกหอม ไม่ใส่ปลาแดกเน่าค่ะ
ปลาแดกหอม
พูนเป็นแถว
อิหยังเป็นแถว
เฮ็ดปลาแดก
บ่ คุยกันโดนบ่ได้ซื้อหยังซอย เอาจั่งซี้ ปอกมาสิซื้อซอย
ปอกบน
อุ้ย
จัดการไปปอก
บ่ปอกก็แหนมา
โอ้ ติดก่อนติ
ฮะ
เอาหยังเข้าบ่เสีย โอ้ย 30,000 จ้า เออ
ไปปอกมา เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้
ปอกแล้วใส่ถุงบ่
บ่ ปอกละซิมเบิ่งก่อน ถ้าหวานสิซื้อ บ่หวานสิบ่ซื้อ ร้านขายเครื่องครับ ตลาดเหล่างาม กล้วยสาบเป็นพวงเลยครับ หลายแฮง ปลาแห้ง เครื่องขายครับ เต็มเลย เลขเข้ามาครับ สีใดแซ่บ
สีแดง
สีแดง สีแดงมันเป็นยังไง
มันหวานกว่า
มันหวานกว่า เอ้า หน่วยแบบไหน สีนี่บ่ มา แดงนี่ เขาขายหน่วยละพัน 20,000 ถ้าสมมุติว่าเขาปอกเองนี่ 30,000 ได้บ่ ลดให้ได้บ่
บ่ได้ ได้แต่ 20,000
30,000 บ่ได้
บ่ได้
30,000 บ่ลดให้ ถ้าปอกเองก็ให้ 20,000 คือเก่า 50,000 ก็บ่ลดบ่ 50,000 ก็บ่ลด ขาย 20,000 คือเก่า
บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทอง บ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทุ่งท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวัง ฟังเพลงสากล
อู้ น้ำหลาย บักพร้าวนาไชได้กินแล้ว โอ้ เฮ็ดเจ้าเร็วอยู่ ว่าสิว่าแซ่บว่าติ เฮ็ดเจ้าเร็วอยู่ เดี๋ยวมันบ่ค่อยหวานปานใด เดี๋ยวแนมหน้าแล้วกัน เออ ไคแน่
ท่ามกลางแสงสี บ่มีดอกทรายแห้งแห้ง อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์ คิดฮอดพ่อแม่ นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวัง บ่ยอมเสียศูนย์ ฮูปทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม